มันชื่อว่าปังปูนแดง
ปังปูนแดง
ชิมชิม
ปังปูนแดง
ชิมเลย อร่อยไหม
อืม
อร่อยใช่ไหม
ชาไทยอร่อยดี
โอเค เราจะกินมันหมดไหม
ควักไว้คนละข้าง ไม่หมดก็ช่างเถอะทำไงได้มันเยอะเราคิดว่ามีนิดเดียวที่ไหนได้ กินสามคนยังคิดหนักเลย
ถ้วยนี้เท่าไหร่นะร้อยเก้าเก้า
ไม่รู้อะ
ร้อยเก้าเก้านะรู้สึก
ร้อยสี่สิบนะ
ไม่ <laughs> เขาจะขายถ้วยเท่านี้ได้ไง ทุกท่านนะคะ
อืม ไม่จริงๆอะ
เขาคิดว่ามันจะได้ถ้วยประมาณนี้
ร้อยเดียวก็ได้ ใช่คิดว่าใช่
<laughs> แต่ว่ามันขนาดนี้เลยทีเดียว
โอ้ป้า
มุดอุโมงค์
มาคุยหาอะไร
<laughs> เป็นรูอ่ะ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะ
ทะลุเลยนะ
ฝั่งนี้คนหนึ่งเจาะใช่ไหม
อืม
ทะลุมาหาอีกฝั่งเนี้ย
หาสมบัติเผื่อจะเจอทอง